รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกหมุนวนแปลเปลี่ยนไป อาจเกิดภัยได้ทุกวัน เราต้องตามให้ทันให้เข้าใจ เอลนิโยลานิญาน้ำจะมาหรือแห้งไป ต้องคอยพร้อมรับมือไว้ตลอด แผ่นดินไหวจากทางโน้นส่งสึนามิมาทางนี้ เธอรู้ระวังให้ดีก็ไม่ตาย เชื้อโรคร้ายเราต้องรู้ภัยธรรมชาติต้องตามดู ทุกคนต้องรอบรู้ภัยพิบัติ คนต้องรอบรู้ ภัยพิบัติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรู้ภัยพิบัติรายการที่จะมาช่วยส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยได้ดูข่าวกันมาบ้างแล้วว่าภัยพิบัตินะครับเกิดขึ้นได้ทั้งในประเทศไทยเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ในโลกใบนี้ และวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยพัสตะแสงแก้ว และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องฤดูกาลหรือซีซั่นเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีกี่ฤดูกาลในแต่ละภาค แต่วันนี้เราจะมารู้ลึกกว่านั้นว่าโลกของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีกี่ฤดูกาลวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านดรวัฒนากันบัวนะครับที่เป็นวิทยากรกิตติมศักดิ์ที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ ขอต้อนรับท่านเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ เจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฤดูกาลหรือซีซั่นนะฮะถามก่อนเลยว่าฤดูกาลเนี่ยคืออะไร
ฤดูกาลก็คือลักษณะของ การเกิดลักษณะอากาศที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
หมายความว่า
อืม
บางช่วงก็จะเป็นฝนตก บางช่วงก็จะหนาว
ครับ นะฮะ
บางช่วงก็จะลักษณะอากาศร้อนนะครับ
ครับ
คือหลักๆแล้วเกิดมาจากการที่โลกเนี่ยนะครับเอียงทำมุม ยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสอง
ครับ
กับดวงอาทิตย์
อืม
ทำให้พลังงานดวงอาทิตย์ที่ไปที่ผิวโลกเนี่ยมีความไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับตรงไหนได้รับพลังงานดวงสีรังสีจากดวงอาทิตย์น้อยก็จะเป็นลักษณะของฤดูหนาวตรงไหนที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์หน่อยก็จะเป็นฤดูร้อนซึ่งเข้มขึ้นนั่นเอง
ครับ อื มนะฮะ
นะครับ
อันนี้ตำแหน่งนะฮะอันนี้คือตำแหน่งที่อาจารย์บอกไปนะครับว่า
นะครับ ใช่ครับ
เมื่อโลกอยู่ทำมุมตรงไหนนะฮะก็จะเกิดฤดูกาลนั้นๆนะครับอืม
ใช่ครับ อันนี้อย่างภาพนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเดือนธันวานะครับเราเรียกว่า
ครับ
December นะครับ solstice พูดง่ายๆเดือน December นี่คือซีกโลกเหนือเนี่ยหันหน้าเนี่ยออกจากดวงอาทิตย์
ครับ
ทำให้เกิดความหนาวเย็นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอันนี้คือ June solstice นะครับมุมก็จะเปลี่ยนไปนะครับตำแหน่ง
ครับ อ่าฮะ
จะเห็นจากตำแหน่งโดยตำแหน่งที่ด้านซ้ายไกลออกไปนั่นคือตำแหน่งที่เราอยู่
ครับ อืม
ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในในเดือนมิถุนายนนั่นเอง
ครับ อันนี้อันนี้คือช่วงฤดูไหนครับเขาเรียกฤดูฝนหรือหนาวครับ
ฤดูถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ในเขตฤดูร้อน
ฤดูร้อน
ของบ้านเรานะฮะพูดถึงบ้านเรา
นะฮะ
แต่แต่แต่ประเทศอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันถ้าฤดู
อ่าฮะ อ่าไม่เหมือนกันเพราะว่าประเทศอื่นเขาก็จะอยู่ในแต่ละภูมิภาคไป
อยู่เอ่ออยู่ใน location คนละแบบกันใช่ครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นโลกระหว่างฤดูต่างๆจะเห็นไหมฮะว่าแสงดวงอาทิตย์ที่เข้ามาสัมผัสก็จะมีลักษณะบ่งบอกถึงความเข้มแล้วก็ความร้อนที่จะได้รับนั่นเอง
ครับ อ่าฮะ อ๋อนะฮะ
นะครับ อย่างเช่นเขตอบอุ่นนะครับ
ครับ
อบอุ่นก็คือหรือเขตหนาวพูดง่ายๆใกล้ๆขั้วโลกหน่อย
อ่าฮะ ครับ
คือถ้าแบ่งโลกออกเป็น สองสามส่วนเนี่ยไอ้เขตที่อยู่ด้านบนๆเนี่ยอย่างเช่นญี่ปุ่นก็ดียุโรปก็ดีเนี่ยเขาจะมีสี่ฤดู
ครับ สี่ฤดูอะไรบ้าง
อ่าเขาจะมีใบไม้ผลิ
ใบไม้ผลิ
นะฮะฤดูร้อน
ฤดูร้อน
แล้วก็ใบไม้ร่วง
ใบไม้ร่วงนะครับ
แล้วก็หนาว
ฤดูหนาวอืม
แต่เขาไม่มีอะไรครับเขาไม่มีอะไรฮะ
เขาไม่มีฤดูฤดูฝนไม่มีอ่า
อ่าใช่ครับ ฝนก็จะแฝงอยู่ในนี้ อย่างบ้านเราอยู่
อ๋อ
equator เนี่ยมันก็จะมีฤดูร้อน
ครับ
ใช่ไหมครับฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
อ
นะฮะก็จะเวียนไปมีสามฤดูแต่ไม่เราไม่มีใบไม้ผลิ
ื ม ครับ ไม่มีไม่มี
เราไม่มีใบไม้ร่วง
อ่าไม่มีไม่มี
เนี่ยนี่คือ location ที่แตกต่างกัน
นะครับอ่าฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
ก็คือฤดูในเขตอบอุ่นก็คือ ยุโรปนั่นเองหรือว่าในญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยเขาเรียกว่าสันตะฤดู
ครับ อืม ครับ
หรือใบไม้ผลินะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง ยี่สิบ มิถุนา
อันนี้ในอ่าประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นนะฮะอืม
อ่าใช่ครับก็คือละติจูดสูงขึ้นนิดนึง
ครับ
คิมหันตฤดูนี่ก็คืออยู่หรือหน้าร้อนหรือฤดูร้อนพูดง่ายๆวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบเอ็ด กันยา
ครับ
เนี่ยฮะแล้วก็สัตตฤดูนี่ก็คือฤดูใบไม้ร่วง
อืมนะฮะ
ยี่สิบสองกันยานะฮะแล้วก็ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวา
ครับ
แล้วก็เหมันตฤดูนี่ก็เป็นฤดูหนาวคือยี่สิบสอง
ครับ
ธันวาจนถึง ยี่สิบ มีนาคม
อืม
นะครับอันนี้คือเขตหนาวเขาเขารับรู้แบบนี้เขาได้รับความรู้สึกแบบนี้นะครับ
ครับ นะฮะอันนี้มีอ่าอาทิประเทศไหนบ้างที่จะมีสี่ฤดูแบบนี้
ก็คือในเขตละติจูดสูงๆฮะละติจูดสูงก็คือตั้งแต่
มีญี่ปุ่น
น่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีอ่าเกาหลีด้วยนะฮะ
เกาหลีอ่าเกาหลี
จีนตอนบน
จีนตอนบน
อะไรพวกนี้นะฮะจีนแล้วก็
อ่าฮะ
ซีกอเมริกา
ครับ
อเมริกาทางบนบนนะฮะแคนาดานะฮะหรือว่าซีกโลกใต้ออสเตรเลียก็โดน
อื ม ครับ อ
ก็คือืไม่อยู่กึ่งกลางถ้าอยู่กึ่งกลางแบบว่าละติจูดที่อยู่ต่ำๆเนี่ยคือบ้านเราอยู่ละติจูดต่ำเนี่ยก็ได้รับลำแสงดวงอาทิตย์ค่อนข้างเข้มกว่าใครเพื่อน
ม ครับ
ตอนเขาอยู่เหนือขึ้นไปเนี่ย
อ่าฮะ
ในการเอียงของมุมต่างๆเนี่ยเขาจึงได้รับดวงรังสีดวงอาทิตย์นี่น้อยกว่าปกติ
อื
น้อยกว่าเขตร้อนพูดง่ายๆนะครับ
ม อ่าฮะ ครับอ่าฮะอ่าอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
มุมตกกระทบกระทบนะฮะตอนนี้ก็คืออย่างอันแรกเนี่ยดวงอาทิตย์ตกกระทบมาก็ตั้งฉากกับพื้นโลกเลย
ครับ อ่าตั้งฉากเลยอันนี้แบบว่า
อ่า
ลงมาตรงเลย
อ่าได้รับความร้อนมากแต่ว่าเอียงไปหน่อยนี่ก็เป็นอบอุ่นเห็นไหมฮะ
ครับ นะฮะ
จะเป็นต้นไม้เขียวๆมีอะไรเงี้ยถ้าเป็นด้านขวามือสุดเลยนี่ก็เป็นแบบ
ครับ
ได้รับรังสีดวงอาทิตย์น้อยมาก
น้อยมากอากาศเริ่มเย็นแล้ว
หนาวเย็นอ่าหนาวเย็นเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นพลังงานดวงอาทิตย์ที่จะเข้ามาถึงโลกถ้าอยู่ในแนวตั้งฉาก
อ่าฮะ
ก็จะเกิดลักษณะของอากาศที่ร้อนแต่ถ้าถ้าร้อนแล้วอยู่ใกล้ทะเลก็เป็นร้อนชื้นทำให้เกิดฝน
ครับ นะฮะ
เมฆแล้วก็ฝนขึ้นมาอย่างเขตบ้านเราเนี่ยจะทำให้เกิดเมฆและฝนนะครับ
อื ม ครับนะฮะอันนี้อ่ะเขตร้อนบ้างนะครับ
อ่าบ้านเราแล้วมาถึงบ้านเราแล้วฮะ
อืม
บ้านเราก็จะมีสามฤดูร้อนหนาวฝน
อ๋อนะครับ
นะครับ มันจะไม่เหมือนไม่มีใบไม้ผลิไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม แล้วอย่าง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 ที่เขาบอกว่าแต่ละภาคของประเทศไทยเราเนี่ยจะมีฤดูกาลที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยก็จะมีฤดูหนาวที่นานกว่าแล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะไม่มีฤดูหนาวนี่จริงไหมฮะ
เอ่อจะเรียกว่าจริงก็ได้นะครับเพราะว่าลักษณะของสิ่งแวดล้อมเราไม่เหมือนกัน
ครับ
ภาคเหนือเนี่ยมันเป็นภูเขาสูงแล้วก็หอบ
อืม
เวลามวลอากาศเย็นเข้ามาเนี่ยก็จะมีการขังมวลอากาศเย็นเอาไว้เพราะว่ามวลอากาศเย็นจะหนัก
ครับ
ก็จะทำให้รู้สึกหนาวเย็นค่อนข้างนาน
อืมอืมอืม
เขตภาคใต้เนี่ยจะมีทะเลขนาบสองข้าง
ครับ
ไม่มีคำว่าหนาวเพราะน้ำทะเลมีความร้อนจำเพาะสูงทำให้มันร้อนตลอด
อ่าอ่าอ่า คือเวลาเราไปทะเลเราจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมทะเลมันร้อนขนาดนี้แม้จะไปช่วงหน้าหนาวก็ตาม
เออ ครับ ใช่ฮะแต่ถ้ามัน
นะฮะ
windy หมายความว่าถ้ามีลมพัดแรงทะเลก็น่าอยู่เพราะว่ามันเกิดการคายความร้อนหรือถ่ายความร้อน
ครับ
มีถ้ามีการพาความร้อนเนี่ยเราจะไม่รู้สึกร้อน
อืม
อย่างหน้าฝนถามว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนอยู่ใกล้ๆโลกแล้วนะฮะหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยร่องมรสุมเนี่ยก็คือร่องที่ดวงอาทิตย์เนี่ยตั้งฉากกับดวงตั้งฉากกับพื้นโลก
ครับ ครับ นะฮะ
เนี่ยทำให้เราร้อนแต่การที่เราไม่ร้อนเพราะว่าลมมรสุมเนี่ยเป็นตัวพาความร้อนให้ไปได้เร็วขึ้น
อ๋อ
เราเลยไม่รู้สึกร้อนแต่ฤดูร้อนที่เป็นฤดูร้อนจริงๆที่เราร้อนคือเดือนเมษาเนี่ยเราร้อนเพราะว่าลมพัดเบา
อ่าฮะ โอ้โหอันนั้นร้อนมากร้อนมากโอ้ย
ร้อนมากฮะร้อนมากต้องใช้แอร์
คือ รู้สึกเออไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะรู้สึกไหมผมแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าทำไมประเทศไทยเรามันร้อนขนาดนี้ แบบประเทศไทยเรามันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเหรออะไรเงี้ย
คือทุกวันนี้ที่มันร้อนมากขึ้นในอดีตเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยก็ร้อนแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้
ครับ อืม
ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมเราเรียก local change
อ่ะฮะ
local change นี่ก็คือ
คือ
การเทปูน
ครับ
สมัยก่อนบ้านเราพื้นดินจะเป็นดิน
อ่ะเป็นดินเลยเป็นดินเป็นใบไม้หล่นมีหญ้ามีอะไร
มีต้นไม้ มีวัชพืชมีอะไรเพราะฉะนั้นการคายความร้อนเนี่ยมันจะไม่มีการขังไว้มันมีการสะท้อนรุนแรง
ครับ ครับ อ่าฮะ
ทุกวันนี้มันเป็นซีเมนต์เป็นคอนกรีตมีถนน
ครับ อ่าฮะ
มีเครื่องปรับอากาศทุกอย่างมัน release หรือปลดปล่อยออกมาอยู่ในอากาศ
อ่าฮะ
เราก็จะร้อนทรมานมากนี่ก็คือ
เออ
local change
เออคือผมมีความรู้สึกมากเวลาผมไปต่างจังหวัดไปที่ที่ไม่ได้มีการก่อสร้างคอนกรีตอะไรที่มันเยอะนะ
ครับ ครับ
ผมก็จะรู้สึกว่าเออมันร่มเย็นดีมันร่มเย็นแต่พอกลับมากรุงเทพนะโอ้โหอาจารย์
ถูกต้องครับ
มันร้อนได้ทั้งวันร้อนยันกลางคืนนะอาจารย์นะครับ
ใช่ฮะ เพราะเขามีการวิจัยแล้วนะฮะว่าลักษณะของไอตัวพื้นผิวเนี่ยที่ร้อนมากเนี่ย
ครับ
เมฆจะก้อนเล็กลง
อืม
แล้วก็โอกาสฝนที่จะเกิดนี่น้อยลงด้วย
อื
สภาพแวดล้อมที่ร้อนขึ้นเนี่ย
ม
มันจะมีผลของการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในท้องถิ่น
อ่าฮะ
เราถึงเรียกว่า local change ก็คือการเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่น
คือเอาจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกหรือจักรวาลหรือดาวเคราะห์อะไรเลย
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงจากมนุษย์เราเองนี่แหละจากสิ่งก่อสร้างที่เราทำขึ้นมาอื
สิ่งแวดล้อมในรอบๆตัวเราถูกต้องครับครับ
มนะฮะนะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมก็ได้รู้จักกับฤดูนะครับในแต่ละประเทศนะครับแล้วก็ประเทศไทยเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านดรวัฒนากันบัวเป็นอย่างมากเลยขอบพระคุณครับ
เอาเร็วๆเธอช่วยกัน
เฮ้ยไม่คิดเลยนะว่าน้ำจะมาถึงบ้านของเราได้เนี่ย
เฮ้ยใช่ฉันว่าน้ำปีนี้นะทางเหนือมามากเลยอ่ะเธอฉันว่ามันคงหนุนสูงจนล้นตลิ่งบ้านเราท่วมแน่เลยอ่ะเธอ
โอ๊ยแล้วเขาว่านะว่าน้ำปีเนี้ยอาจจะท่วมอยู่นานเป็นเดือนเลยก็ได้โอ๊ยเราต้องทนเราสภาพแบบนี้ไปอีกนานเลยละสิ
นั่นน่ะสิฉันว่านะตรงเนี้ย นี่ฉันคงอุดแนวรั่วพอแล้วแหละเดี๋ยวฉันไปดูตรงอื่นบ้างนะเธอ
อะไรเนี่ยยังอุดไม่เรียบร้อยเลยนู่นก็ทำไม่เรียบร้อยนี่ก็ทำไม่เรียบร้อยอะไรเนี่ย
ดูดีนะดู เออ โอเคปะ
เฮ้ยเหนื่อยการเลยฮะ
เออฉันติดเครื่องสูบน้ำไว้ให้แกเรียบร้อยแล้วนะ เออฉันมีอะไรให้แกดูด้วยแป๊บหนึ่ง ยิ้ม ยิ้ม นี่คือส้วมสาธารณะ ดี ไอ วาย ของฉันแกคงจะงงใช่ปะ จริงๆแล้วเนี่ยฉันประดิษฐ์เครื่องนี้มาเพื่อเอาไว้ให้เราขับถ่าย ดูนะ โดยที่ฉันน่ะ จะเจาะตรงนี้ พอเจาะเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นรูเราก็จะเอาไอ้เจ้าถุงเนี่ยใส่ลงไป แกไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวฉันสมมุติว่าเจาะเสร็จละปุ๊บ มันก็จะเป็นรูเราก็จะเอาเจ้าถุงเนี่ยใส่ลงไปข้างล่าง ใส่เสร็จเราก็ อย่างนี้ และเมื่อเราขับถ่ายขับถ่ายเสร็จเสร็จสับปุ๊บแกก็ มัดถุงเหมือนเดิม นี่แหละ แค่นี้ แต่แกรู้เปล่าว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยการขับถ่ายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ก็จะทำให้เราปลอดจากโรคติดต่อด้วย เป็นไงไอเดียของฉัน
แกนี่มันรอบคอบจริงๆเลยนะ
ใจเว้ย
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยทั้งยกของขึ้นที่สูงทั้งอุดรอยรั่วตามรูท่อ ฉันก็เห็นด้วยทั้งยกของอะทั้งอุดรอยรั่วมือฉันเนี่ยจะงอไม่ได้อยู่แล้วอะเธอ
โอ้ย พี่น้ำครับอย่ามาบ่อยๆเลยนะครับผมเหนื่อย
อ่ะอย่าไปดิ
อะไรค่ะเบส
อ่ะ และนี่ก็คือสิ่งสำคัญสำหรับพวกแก ก็คือยาสามัญประจำบ้านแล้วก็ยารักษาตัวพวกแกด้วยรวมไปถึงยากันยุงแบบสเปรย์จะได้ใช้ง่ายๆกันด้วย มีเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานต่างๆที่จำเป็นและที่สำคัญที่สุด ก็คือพวกเราจะต้องคอยฟังประกาศเตือนกันด้วยนะ อ่ะและสิ่งที่ต้องทำนะระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ย หนึ่ง ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อบ้านโดนน้ำท่วมถ้ามีสองชั้นก็สับสวิตช์ใช้ไฟแค่ชั้นบนเท่านั้นห้ามใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปียกน้ำจนกว่าแน่ใจว่าสะอาดและแห้งสนิท สอง ระวังสัตว์อันตรายสัตว์อันตรายเช่นงูตะขาบที่อาจหนีน้ำเข้ามาในบ้าน สาม เดินอย่างระมัดระวังอาจทำให้ลื่นเศษแก้วและของมีคมได้ สี่ ระวังแก๊สรั่วหากได้กลิ่นแก๊สให้อยู่ห่างๆไว้ลองใช้ไฟฉายส่องดูเพื่อตรวจสอบ ห้า ควรใช้เตาย่างและโคมไฟนอกบ้านเพราะควันที่ออกมาจากสิ่งเหล่านี้อาจมีพิษ หก ทำความสะอาดทุกอย่างที่เปียกน้ำ น้ำท่วมเป็นน้ำมีสิ่งปฏิกูลและสารอันตรายเจือปน เจ็ด ห้ามบริโภคอาหารทุกอย่างที่สัมผัสน้ำส่วนเครื่องใช้ให้ล้างด้วยสบู่และน้ำสะอาด แปด ดูแลตัวเองและครอบครัวทั้งทางร่างกายและจิตใจพยายามเรียนรู้และเข้าใจสถานการณ์น้ำท่วมขังเพื่อเอาชนะความเครียดและความวิตกกังวล โอเคทีนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วนะโอเคปะ โอเค เก่งมากๆ
เอลนิโยลานิญาน้ำจะมาหรือแห้งไปทุกคนต้องรอบรู้ภัยพิบัติ ต้องคอยพร้อมรับมือไว้ ตลอด ทุกคนต้องรอบรู้ ภัยพิบัติ